ท่านข้าวชาวใต้ข้าวเล็กมาเลยที่ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับเยี่ยมอามหลิมฮู้ไทสู้นะครับนะหรือว่าอามสามกงสืบสานประเพณีถือศีลกินผักภูเก็ตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ โดยมาแรแต่ว่าที่ศาลเจ้าหลิมฮู้ไทสู้นะครับจังหวัดภูเก็ตนายสู้พลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับเดินทางมายังอามสามกงโดยมีคณะกรรมการศาลเจ้าให้การต้อนรับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตและคณะนะครับได้เข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจุดต่างๆภายในอามอีกทั้งยังมอบข้าวสารน้ำมันซอสปรุงรสให้แก่อามสามกงเพื่อใช้หุ่งแจกใจกับพี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาร่วมประเพณีถือศีลกินผักพร้อมทั้งได้ร่วมรับประทานอาหารเจนะครับกับพี่น้องประชาชนและคณะกรรมการศาลเจ้าด้วยสำหรับบรรยากาศภายในอามนะครับเป็นไปด้วยความคึกคักครับประชาชนและนักท่องเที่ยวต่างเดินทางมาไหว้องค์เทพเจ้าหรือองค์พระ รวมถึงการนำปิ่นโตมารับประทานอาหารเจและการรับประทานอาหารที่บ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ
ค่ะนั่นคือกิจกรรมของเหล็กว่านะวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็มีกำหนดการไหว้พระเก้าวันเก้าอามที่ศาลเจ้าบ้านบ้านเคียนเต้าโบเก้งในเวลา สิบเอ็ดครึ่งของวันนี้ค่ะตามกำหนดการเยี่ยมอ้ามไหว้พระเก้าวันเก้าอามของผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการคณะในงานประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ตประจำปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็อยู่ระหว่างวันที่สามถึงสิบเอ็ดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อืม
นี้แหละค่ะ
อ่ะถ้าซื้อสิ่งกินผักกินเจนะครับจนถึงวันที่สิบเอ็ดตุลาคมนี้ออกเจกันแล้วนะครับนะ
ค่ะ